ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์ การเกิดแผ่นดินไหวนะคะ ซึ่งต้นกำเนิดนะคะจุดกำเนิดที่ประเทศสหภาพเมียนมานะคะเพราะมี รอยเลื่อนสกายอยู่ที่นั่นนะคะที่ เมือง มันดาเลย์นะคะ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะต้นกำเนิดที่ ประเทศสหภาพเมียนมานะคะก็ได้รับ ผลกระทบไปตามๆกันนะคะโดยเฉพาะประเทศไทยนะคะ ทำให้ตึก สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะคะ ถล่มลงมานะคะแล้วก็มีผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากตึกประมาณ70กว่าคนนะคะ มีผู้ รอดชีวิตแล้วประมาณ10กว่าคนนะคะที่ยังเหลือตึก ใต้ตึกนะตอนนี้ก็หน่วยกู้ภัยนะคะ ก็ได้รวมพลังช่วยเหลือกันนะคะ นอกจากประเทศไทยจะได้รับผลกระทบแล้วประเทศอินโดนีเซียก็มีผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีก มากมายนะคะแล้วก็ประเทศเวียดนามได้รับผลกระทบเหมือนกัน โอเคเนาะเกาะสุมาตราเอ่ย ได้รับผลกระทบไปตามๆกันนะคะเพราะว่ารอยเลื่อนสกายนี่มันกินพื้นที่นะคะ มันเกินกินพื้นที่มันรอยเลื่อนมันจะยาวมากๆเลยนะคะคิดดูจากประเทศสหภาพเมียนมา ลงใต้สู่ ผ่านทะเลอันดามันแล้วเข้า ประเทศอินโดนีเซียแล้วก็ เข้าสู่เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียใช่ไหมครับ ได้รับผลกระทบไปตามๆกันนะคะ อันนี้มันก็เป็นสัญญาณอันตรายนะมันเป็นภัยธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไอ้รอยเลื่อนสกายนี่มันไม่ได้เกิดครั้งนี้ครั้งแรกนะคะมันก็เคยเกิดมาแล้วเมื่อ100กว่าปีมาแล้วนะคะมันก็ได้รับผลกระทบอย่างมากมายต้องยอมรับว่า ประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือประเทศ หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวแล้วนะคะ มันเกิด ผลกระทบอะไรบ้าง ผลกระทบนี่ก็เนาะ พลเมืองหลายๆประเทศก็ได้รับ ความเดือดร้อนอยู่แล้วนะคะแล้วก็ สัญญาณที่มัน น่ากลัวนะคะมัน หลังที่แผ่นดินไหวนะคะ มันน่าจะเกิดเหตุการณ์ที่น่ากลัวน่ากลัวเกิดขึ้นนะคะอันนี้ คุณนกนะคะได้ติดตามข่าวสารแล้วก็ติดตามสถานการณ์นะคะ คาดการณ์ว่า มันอาจจะเกิดนะคะนั่นก็คืออาจจะเกิดสึนามินะคะเพราะสัญญาณมัน เตือนเราบอกให้เรา ร่วงรู้ ล่วงหน้านั่นคือสัญญาณของ น้ำ ทะเลลดนะคะน้ำทะเลลด น้ำในแม่น้ำลดนะคะ น้ำทะเลลดน้ำทะเลทางฝั่งทะเลอันดามันใช่ไหม ทางฝั่งทางตะวันตกนะคะลดลงนะคะ แล้วก็น้ำทะเลทางฝั่งตะวันออกนะทางด้านสมุทรปราการสมุทรสงคราม ใต้ลงไปนะใต้กรุงเทพไปนั้นก็มีทั้งน้ำลดแล้วก็น้ำหนุนขึ้นมานะคะแล้วก็แม่น้ำใน แม่น้ำเจ้าพระยานะคะก็ลดอย่างผิดปกติ ซึ่งหลายๆท่านตามที่คุณนกเข้าไปอ่านคอมเมนต์เนาะตามช่อง YouTube ต่างๆเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า น้ำขึ้นน้ำลงมันเป็นปกติแต่บางคนก็เข้ามาค้านนะคะคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็เข้ามาค้านบอกว่า มันไม่ใช่เป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าน้ำขึ้นน้ำลงนี่ มันก็ ขึ้นลงมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ ลดอย่างมากมายขนาดนี้นี่มันลดอย่างผิดปกติใช่ไหมคะ ลดจนเห็นอย่างแม่น้ำเจ้าพระยาที่คุณนกติดตามข่าวสารเนาะติดตามคลิปนะ มันก็จะลดจนเห็นโคลนเลยอ่ะ เนาะแล้วก็น้ำทะเลมันก็ลดลงไปอ่ะ อย่างเกาะพีพีอย่างเงี้ย อย่างจังหวัดพังงาอย่างเงี้ยตามที่คุณติดตามข่าวนะภูเก็ตอย่างเงี้ย น้ำมันลดลงไป มากมายเลยนะคะนี่มันส่งสัญญาณที่ไม่ดีอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าแผ่นดินของเราร้อนขึ้นนะ บนพื้นผิวโลกอะที่เราอาศัยอยู่มันก็ร้อนอยู่แล้ว ข้างล่างนี่มันก็ ร้อนเหมือนกันเพราะว่ามันอาจจะเกิดจาก ภูเขาไฟที่อยู่ใต้ทะเลน่ะ มันปะทุขึ้นมานะคะแล้วก็ภูเขาไฟที่อยู่มันใต้ท้องพิภพใต้ผืนแผ่นดินเนี่ยมัน ร้อน ระอุขึ้นมานะมันก็เลยทำให้ ความร้อนนี่มันทำให้ มันปะทุขึ้นมานะ เราจะสังเกตใช่ไหมคะว่า ประเทศไทยเรานะคะมันก็มี น้ำพุร้อนพวยพุ่งขึ้นมาแล้วก็ มี ลาวาโคลนนะคะเดือดเลยนะคะ โคลนเรานี่แหละเดือดขึ้นมาเลยพวยพุ่งขึ้นมานะคะ นี่มันส่งสัญญาณอันตรายแล้วก็แผ่นดินก็ แตกนะคะแตกแยก แล้วก็ ประเทศที่มีลาวาโคลนมากที่สุดคือประเทศ พม่า ตามที่คุณรู้ติดตามข่าวนะ มันจะขึ้นมาปกคลุมถนนน่ะเป็นระยะยาวมันเป็นโคลนเหลวๆเลยนะคะ มันเป็นภาพที่น่ากลัวเนาะ แล้วก็นอกจากนี้จากโคลนลาวาแล้วนะคะ อย่างน้ำตกอย่างเงี้ยค่ะ น้ำตกที่เดือนนี้มันเป็นเดือนเมษายนใช่ไหมคะ ปกติน้ำตกมันจะแห้งบางน้ำตกมันจะแห้ง บางน้ำตกนี่ก็ถ้าเป็นน้ำตกใหญ่ๆหน่อยใช่ไหมล่ะน้ำมันก็ยังมี ขังอยู่แล้วก็ตกลงมาจากหน้าผานี่ตามปกตินะคะ แล้วก็แต่ก็มีน้ำตกบางน้ำตกมันแห้งใช่ไหมคะ แต่ว่าพอหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวแล้วอะ มันมีน้ำนะคะ มีน้ำพุ่งออกมาจากใต้ซอกหินนะคะ พุ่งออกมาแล้วก็มีควันด้วยนะคะ ควันแบบว่า เหมือนกับ น้ำพุร้อนอะมัน พุ่งออกมานะคะ มันไหลมาตามซอกหินนะคะ มันเป็นสิ่งที่มันผิดปกติหมดเลยอะ โคลนลาวา ปะทุขึ้นมาใช่ไหมคะ น้ำตกที่ไม่มีน้ำก็กลายเป็นว่า มีน้ำ ขึ้นมา แล้วก็บรรดาสัตว์ทั้งหลายนะคะ ก็ ขึ้นมาแจ้งเตือนเหมือนกันเหล่าปลาทั้งหลายนะ อย่างปลาดึกดำบรรพ์อะ ปลาปีศาจดำอย่างเงี้ยมัน อยู่ใต้ท้องทะเลลึกนะคะ ซึ่งความลึกประมาณ 200 เมตรถึง 2,000 เมตรนะคะ มันเป็นปลาที่มันอยู่ในความมืด มันปรับสภาพอยู่กับความมืดนะคะ มันไม่ชอบแสงสว่าง มันก็ขึ้นมา อยู่ใกล้ๆกับผิวน้ำอยู่ใกล้ๆชายฝั่งนะคะ ซึ่งห่างจากชายฝั่งประมาณ 2 กิโลเมตร มันก็ผิดธรรมชาติผิดสังเกตเลยใช่ไหมครับ ไหนจะกุ้งปลาอีก เนาะ ก็ขึ้นมาปกติปลามันต้องอยู่ในน้ำใช่ไหมแต่มันก็ หนีขึ้นมามันตกใจมันหนีขึ้นมาเกยตื้นอ่ะ มันเป็นสัญญาณอันตรายนะคะ เป็น สัญญาณอันตรายที่ บอก กับมนุษย์นะคะ ว่ามันอาจจะเกิด เหตุการณ์ร้ายมันเป็นลางร้ายนะคะที่ เราจะต้องเฝ้าติดตามคือ มัน ประมาทไม่ได้อะมันต้อง ระวังใช่ไหมคะ อย่างสัญญาณอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ บอกเรานะคือนกนะคะ นกนี่มันก็ คือพวกสัตว์นี่เขาจะมีสัญชาตญาณก็จะรู้ว่าเกิดภัยล่วงหน้าใช่ไหมคะก็จะ มันธรรมชาติสร้างเข้ามาอยู่แล้วเนาะนกนี่ก็จะบินนะคะบินวนขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าวนนะคะ วนแบบผิดปกติ ถ้าคนสังเกตนะให้สังเกตนกเนาะสังเกตมดสังเกตปลา สัตว์อะไรก็ได้ที่มันจะ รู้ว่ามันจะมีภัยธรรมชาติเกิดขึ้นนี่เขาจะบอก หรือไม่ก็สังเกตจากช้าง มันจะผิดปกติ พวกม้าวัวควายอะไรเงี้ย ไก่อะไรเนี่ยสัตว์ป่าเนี่ยให้สังเกตเลยนะคะโดยเฉพาะนกเนี่ย ก็จะบินวนนะคะเพราะว่า เขารู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ร้ายนะคะ ซึ่งตอนนี้ น้ำทะเลมีทั้งหนุนขึ้น มีทั้งลดลงนะคะ มันก็จะลดลงไปตาม รอยแยกของ รอยเลื่อนสกายนะคะ แสดงว่า รอยเลื่อนสกายนี่มันจะต้องแตกนะ แผ่นดินมันจะแยกเป็นกว้างใหญ่มากๆ ถ้ามันไม่กว้างใหญ่นะคะ ไม่กินระยะยาวหลายพันกิโล มันคงจะไม่กวาดน้ำทะเลลงไปมากมายขนาดนี้นะ กวาดน้ำทะเลยังไม่พอยังกวาด แม่น้ำ น้ำจากแม่น้ำอีกนะ สังเกตได้จาก แม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมคะ ก็ถูกกวาดลงไป <laughs> จนหลายๆท่านนะคะ ที่ติดตามอยู่ ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเขาก็สังเกตเนาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีอายุมากอะ่ะ อย่างคุณนกนี่ อายุก็มากยอมรับเนาะ ผ่านโลกมาเยอะ มันเป็นสิ่งที่มันผิดสังเกตมัน แต่หลายคอมเมนต์นะคะบอกว่าเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติมันไม่ปกตินะคะคุณ ถ้าน้ำขึ้นน้ำลงมันไม่ใช่แบบนี้ มันขึ้นมันก็เดี๋ยวก็ลง มันก็ไม่ใช่มากมายขนาดนี้ นี่มันลดลงลดลงเรื่อยๆอ่ะ ไอ้ที่ลดก็ลดลงไปเรื่อยไอ้ที่หนุนก็หนุน บางแห่งก็ท่วมแล้วนะคะ ทั้งๆที่ไม่มีฝนตก หลายๆคอมเมนต์ก็บอกว่าฝนไม่ตก แต่ทำไมน้ำท่วมเพราะน้ำทะเลมันหนุนขึ้นมา เนาะพอใต้พิภพอ่ะไอ้หลุมที่ยุบไปก็ยุบไปก็ ดึงน้ำลงไป ไอ้ที่ลาวาปะทุขึ้นมามันก็ดันแผ่นดินให้สูงขึ้นน้ำมันก็จะ ล้นเข้ามาฝั่ง น้ำทะเลมันก็เลยหนุนเพราะว่าแผ่นดินมันสูงขึ้นนี่มันก็เพราะแรงปะทุข้างล่างอ่ะความดันของลาวาความร้อนอ่ะมันก็ดันดันดันแผ่นดินให้สูงขึ้นใช่ไหมครับสูงขึ้น น้ำมันก็เลย ถูกหนุนขึ้นมามันมาท่วมตามชายฝั่งตามจังหวัดที่อยู่ริมทะเลนะครับตามที่เราได้ติดตามข่าวมันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะครับ มันอาจจะเกิด ภัยพิบัติใหญ่หลวง เช่นสึนามินะคะ อันนี้คุณนกคาดการณ์เนาะ มันต้องเกิดภัยพิบัติอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่า หมอดู บางท่านนะคะ ที่ทำนายทายทักอะ เก่งมากๆเลยนะ สามารถทำนายก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหว3 เดือนเนี่ยก็ทำนายตรงเลย บอกว่าจะเกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศพม่าจุดกำเนิดประเทศพม่าก็จริงจริงๆภายใน3 เดือนเนี่ยหมอดูท่านนี้ก็ต้องยอมรับว่าเก่งเนาะคุณนกเชื่อเรื่องนะคะ เชื่อเรื่องหลักโหราศาสตร์ เชื่อเรื่อง จิตสัมผัส จิตสัมผัส sixth sense จิตสัมผัสนี่คุณนกเป็นคนเชื่อนะคะ เพราะคุณนกก็เป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นคนที่มี sixth sense จิตสัมผัสที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะคะคุณนกคาดการณ์ว่ามันคงจะเกิดเหตุร้ายภัยพิบัติอย่างไรหลวงนะคะ แต่ว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะคะ อาจจะเมษานะคะ ไม่กลางเดือนเมษาก็อาจจะปลายปลายเดือนเมษาถ้าไม่ปลายเดือนเมษาก็คงจะต้นต้นเดือน พฤษภานะคะ อาจจะเกิดเหตุการณ์ร้าย อาจจะเกี่ยวกับ ทางภาคใต้ด้านล่างนะที่เกี่ยวกับ ทะเลนะคะ อันนี้เนาะอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ของคุณนกเนาะ ไม่ใช่แต่ปคุณนกคุณนกคิดว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ ต้องคาดการณ์อย่างนี้แน่นอนเพราะว่า น้ำขึ้นน้ำลงมันผิดปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ ไอ้ลาวาโคลนมันก็ขึ้นมาปะทุขึ้นมาอย่างดุเดือดเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาพูดกันมาเกาะติดสถานการณ์ของแผ่นดินไหวเนาะแล้วก็ คาดการณ์กันเนาะว่าจะเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดการณ์นี้นะคะ ก็เตือนกันเนาะ ก็ให้เฝ้าระวังเฝ้าติดตามข่าวสารก็แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพลัง FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ